นี่ก็จะเป็นฮอยกัดของตัวกระรอกหมดทุกคน บ่มั่นใจว่ามันจะมีหรือบ่เนาะแต่ว่าเบิ่ง การสำรวจนี่ก็น่าจะมีประมาณ สองสามตัวนี่ทุกคนเนาะ มันมีตัวห้องใหญ่ก็มีตัวเล็กน้อยกับตัวบัง ในทุกคน ฮอยกัดนี่ ตัวที่ว่าเป็นเม็ดขาวๆแล้วก็เป็นเม็ดแดงๆนี่มันจะเป็น ฮอยของตัวกระรอกกัดหมดทุกคน นี่ กอนี่ก็จะสูงเนาะทุกคนเนาะ กอนี่เนาะ ประมาณสามสิบเมตรทุกคนเลย ถึงพูนเนาะ เอาฝนลงมาอีกแล้วทุกคน โอ้ฟ้านี่เนาะ บัดห้องบ่มาออกล่านบ่ฝนเนาะออกล่านยามใดฝนยามนั้นทุกคนเลย ไปเอาไปเฮ็ดห้าง นั่งก่อนเนาะทุกคนเนาะไป ไปอยู่ทางสูงกัน โอ้ทุกคนเลยฝนตลอดเนาะ นะ ฝนยังบ่เอื้อนเทื่อทุกคน แต่สิปลุกมัน จะนั่งนี่ซูมไปเทิงเนาะ ซูมเบิ่งไปเทิง ก็แจ้งพอได้เนาะ แต่ว่าแถวนี้อาจจะบ่ค่อยมีกระรอกหลายเลยทุกคน มันจะมีประมาณ สองสาม ตัวนี่เนาะ ตามที่เราสำรวจเบิ่งที่ที่แถวนี้เนาะทุกคนเนาะ เป็นจังใดเนาะ ถึงว่าสิมาหรือบ่มาเราก็ลุ้นไปรับชมด้วยกันเด้อ ลุ้นไปแข่งฝนด้วยกันทุกคน มั่งนี่ก็ดำปิดแล้วทุกคน สุกพอสมควรเนาะทุกคนเนาะ หมู่เพื่อนบางคนนั้นเพิ่นก็ยังเม้นบอกว่า อาจจะบ่แม่นยามแต่ว่า บ่ฮู้ว่าเขตที่หมู่เพื่อนนั้นอยู่มันเป็นจังใดเนาะแต่ว่าเขตที่ ช่องของ Hunter-pcp ของเราอยู่นี่ มากนี่พอดีสุกสุกพอดีทุกคน เราก็ลองตามๆไปเนาะ ทีนี้ก็ยังฝนด้วยทุกคนเลย ก็ตามไปว่าสิพอมีกระรอกมาหรือบ่ ไปลุ้นไปด้วยกันเด้อทุกคนไป โอ้ คาเทิงเลยทุกคน มันจะคาเลยเนาะ บ่ลงมาแล้วนี่ แล้วว่าตกสองตัวเนาะ แต่ว่าตัวหนึ่งก็มาคาบ่อนตึกๆ นี้แล้วทุกคน ตกไปตัวหนึ่งที่ตกลงจำดินเนาะ ไปเก็บว่าสิพอได้บ่ ไป ได้ตัวหนึ่ง คาสองตัวทุกคน คาเทิงพุ้น คาสองตัว โอ้ คือมันบ่ตกลงมาทุกคน เบิ่งมันสิขึ้นเหย้าเนาะ เดี๋ยวไปนั่งเฝ้าว่าสิพอมีตัวห้องใหญ่มาบ่ทุกคน ไป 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 ยิงตกไปสองตัวเลยทุกคน ตัวเล่นคือเดียวเนาะ บ่มีตัวองใหญ่มาทุกคน จะยิงที่เทิงพุ่น แล้วก็ตัวหนึ่งยิงที่จุดนี้เนาะ ตัวหนึ่งเนาะ ยิงที่จุดนี้เลย ค่อนข้างที่จะสูงด้วยทุกคน กอนี้ สามสิบเมตรเลยทุกคน ตกไปสองตัวแล้วทุกคนเนาะ เป็นสี่ตัวห้าตัวเนาะ หาก็เก็บได้แต่ตัวเดียวสองตัวยังค่ะ แล้วก็อีกสองตัว เขาก็ยังไม่ทันไปเก็บเนาะ เดี๋ยวก็ลงไปเก็บมาสิพอได้จักตัวทุกคน ไป จะได้ไปสามตัวเนาะ ไป นี่ก็จะคือผลงาน <coughs> ผลงานที่เรานั่งเฝ้ามา เดี๋ยวนี้ก็ ห้าโมงแล้วทุกคนเลยก็นั่งติดตามไปว่า สปอมีตัวห้องใหญ่มาหรือเปล่าเนาะ ฟ้าครึมๆอยู่ทุกคน ห้องตึกๆ นี่ตกลิ้นน้อยไปสามตัวตึ้มทุกคนเนาะ หนึ่งคำคนนี้เราจึงลงไปเก็บ เพราะว่าเราไปเก็บตอนนี้มันจะเป็นการรบกวนของตัวกระรอกที่มันกำลังเตรียมสิเข้ามาเนาะ มาเรื่องก่อน อีกประมาณสองหาสามสิบนาทีก็ค่ำลงมาแล้วทุกคน เดี๋ยวติดตามไปนำกันเบิดนึงก่อน นี่ก็คือผลงานของเราทุกคน ก็ถือว่าหมานเนาะ เสียไปตัวนึงทุกคนที่มันคาเทิงเนาะ มันค้างเทิงเนาะเราเหย่าบ่บ่ตกลงมาทุกคน บ่เป็นหยังเด้อทุกคนนะ ถือว่าหมานมากเลยทุกคน ก็บ่ได้ออกล่าไกลเนาะออกล่าใกล้ๆข้างบ้านนี่ก็ถือว่าหมานแล้วเนาะ สุดยอดอีหลีเด้อ กับผลงาน เอ็ม ซี ของเราอะ โอ้เดี๋ยวนี้ฝนก็กำลังลงเนาะ เก็บไว้ถุงก่อนออกมือเด้อทุกคน เดี๋ยวพอไว้โอกาสที่ว่ามันดีๆก่อนจึงค่อยไปออกล่าคืนเนาะ มื้อนี้ก็คิดว่าเรื่องโอกาสที่ดีที่สุดเลยทุกคนแต่ว่ายังฝนยังได้แข่งฝนเมื่อเนาะ บ่เป็นหยังเด้อ ท้ายนี้ก็ขออวยชัยพรให้ทุกคนจงมีสุขมีชัยมีความปรารถนาในสิ่งดีๆเด้อทุกคนนะที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของเราเนาะก็ขอให้โชคดีเด้อ คลิปนี้ก็ขออำลาไปก่อนเด้อทุกคนนะ